หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมตัง SongDoHe นะครับจริงจังเลยว่ะ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องทรงก๊อปคลิป ผมนี่อย่างชอบเลยทรงเนี้ยนะ ใครเจอนะใน TikTok หรือใน YouTube นะ ช่วยส่งให้ผมทีนะ ผมโคตรชอบเลยตามหาอยู่นะทรงแบบเนี้ยนะครับ เป็นยังไงอ่ะทรงก๊อปคลิปตามไปดูเลยครับ ไอ้พวกที่ดูดคลิปไปแล้วเราไม่ยอมให้เครดิตเนี่ยอันเนี้ยของชอบ พอดูดไปเสร็จแล้วนะครับ มีคนมาเม้นว่า โอ้โห ตัดคลิปดีจังเลย มึงก็ยังหน้าด้านบอกขอบคุณอันเนี้ยของชอบ ไม่ให้เครดิตหน้าโพสนะ จะชอบไปให้ในคอมเมนต์อันนี้นี่ของชอบเลย ไอ้เหี้ยจะมีสักกี่คนวะที่แบบนั่งอ่านเม้นต์ยันแบบจนไปถึงเม้นต์มันอ่ะ ใครที่เจอพวกอย่างนี้นะครับ ช่วยส่งให้ผมทีนะ ผมอย่างชอบเลยว่ะไอสัตว์ตัดมาตั้งนานนะ พอดูดไปแบบดูดแบบง่ายๆเลยนะครับ ดูดแบบไปลงช่องแบบดื้อๆโง่ๆอย่างนั้นเลยอะนะอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักคลิปหนึ่งนะครับ คลิปใน TikTok นะครับ2คลิปและที่แบบดังๆนะอย่างคลิปนี้ก็ยอดโอ้โห คนกดหัวใจ 12,000 แล้วอะยอดวิวไม่รู้ดูตรงไหนเนี่ย ผมก็เล่น TikTok ไม่เป็นด้วยอะเนี่ยอย่างคลิปเนี้ย
หมวกเอฟจะกลับมาไหมครับ
กลับมานะครับ
แร็กนาร็อค
ผมตัดมาคลิปเนี้ยผมบอกไว้เลยนะ ผมใช้เวลาทำเนี่ยเกือบอาทิตย์นะครับ ไม่ใช่ว่าไปนั่งหามาวัน2วันแป๊บเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ต้องมีงานอื่นที่ต้องทำด้วย เช่นตัดคลิปอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลากว่าจะหาเจอนะครับกว่าจะมานั่งคิดคำพูด กว่าจะมานั่งหาคลิป GM เจออะไรพวกเนี้ยมันก็ใช้เวลานะกว่าจะได้สักคลิปหนึ่งนะครับไอพวกดูดคลิปมันก็แบบง่ายเกินอ่ะดูดไปลงเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยผมจะปิดช่องไว้นะครับจะไม่บอกนะเพราะว่าผมไม่ได้อยากประจานใครทั้งนั้นแต่คือแบบว่าขอให้แบบให้เห็นใจหน่อยละกันนะครับดูดคลิปไปอ่ะโอเคผมจะไม่ว่าละกันแต่อย่างน้อยอ่ะขอเครดิตนักหน่อยให้คนเขาไปดูคลิปต้นฉบับหน่อยแบบหน้าช่อง YouTube หรืออะไรแบบเนี้ยนะครับโพสต์ในเนี้ยโพสต์ในหน้าอะไรวะโพสต์ตรงหน้าแรกที่มึงโพสต์เนี่ยไม่ใช่ไปโพสต์ในเม้นต์ บางคนนี่ต้องไปผมต้องเอาช่องจริงไปเม้นต์อ่ะถึงจะยอมแปะเครดิตอ่ะ หน้าด้านเกิน
อะไรความศพอ่ะ
ในอย่างคลิปเนี้ยซ้ำศพเนี่ย
พ่อมีอะไรอ่ะเอ้ย
หลวงพ่อปืนลั่นเองโย
หลวงพ่อ <laughs> ไอ้คลิปเนี้ยหลวงพ่อน้ำศพมีไรเนี่ยโอ้คลิปนี้ดังมากนะ 450,000 วิวแล้วอะคนกดหัวใจไปโอ้โห 51,000 คนเย็ดเคแล้วมึงดูช่องหลักกูดิ 20,000 คือมันไม่มีคนมาดูช่องหลักเลยอะครับ TikTok จริงๆผมไม่ได้เป็นคนเล่นเลยนะ TikTok เนี่ยแต่ผมทนไม่ไหวแล้วผมจำเป็นที่จะต้องมาเล่นจริงๆผมไม่เคยเล่นนะครับ TikTok เนี่ยหลังจากที่มีคนก๊อปคลิปผมไปเยอะเกินมีหลายช่องนะนี่คือผมยกตัวอย่างนะแค่ไม่กี่ช่องจริงๆมีหลายช่องมากนะครับก็ฝากไว้นิดนึงคือถ้าจะก๊อปคลิปเนี่ยขอเครดิตข้างหน้าแค่นั้นแหละไม่มีปัญหาหรอกผมก็ไม่ได้แบบว่างกอะไรอยู่แล้วจะเอาก็เอาไปแต่ขอเครดิตข้างหน้าสักนิดนึงที่ตัวเองโพสต์อ่ะบอกคลิปนี้มาจากช่องนี้นะครับแล้วอยากเขียนอะไรต่อก็แล้วแต่ก็ไม่ว่าอะไรนะเนี่ยดู TikTok ผมดิครับทุกคน TikTok ผมโอ้โห เพิ่งสร้างดูดินี่ผมก็โปรโมทเรียบร้อยนะโปรโมทในเพจ Facebook คนตามมาแค่200กว่าคนแล้วผมก็ลงคลิปด้วยนะครับก็ดูคลิปดิครับโอ้600กว่าวิว 1,000 วิว 40,000 วิวน้อยจัดเนี่ยอย่างน้อยก็แบบแปะตรงนี้ไว้สักนิดนึงเนี่ย YouTube SongDoHe แบบเนี้ยนะครับ โอเคเลยอ่ะถ้างั้นโอเคเลยอ่ะนะครับก็ฝากมากดติดตาม TikTok ผมหน่อยนะครับเพิ่งสร้างนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ TikTok นี้นะครับอันนี้คือ TikTok ช่องจริงเลยนะครับไม่ใช่ช่องก๊อปนะไม่ใช่ทรงก๊อปอันนี้ทรง A เอ้ยพูดผิดนี่ทรงจริงอันนี้ทรงจริงนะไม่ใช่ทรงก๊อปนะครับฝากมาติดตามด้วยนะครับ TikTok นี้นะครับมีแค่ TikTok เดียวเท่านั้นส่วนใครที่เจอช่องก๊อปอะไรก็ส่งมาด้วยนะครับถ้าเกิดแบบแม่งไม่ให้เครดิตอะไรเงี้ยจะได้ตามไปกด report แม่งหน่อยนะทุกคนก็ช่วยกด report ด้วยนะครับ มาเรามาเข้าสู่คอนเทนต์กันสักทีวันนี้แบบไม่มีอะไรเลยแบบมาบ่นทรงก๊อปอย่างเดียวเลยกูอย่างชอบเลยทรงก๊อปเนี่ยนะเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับเรามาอยู่กันในเกม Free Fire กันสักทีนะครับทุกคนครับมาชุดไททันเรายังไม่ได้สุ่มกันเลยนะครับชุดไททันนี่ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่านะครับที่ผมสุ่มหมัดงูไปโอ้โหไอกิจกรรมหน้าเว็บแบบนี้ผมนี่ไม่อยากจะเล่นเลยทุกคนจำได้ไหมตอนนั้นผมหมดไป 9,900 เพชรไม่ได้โอเคอันนี้ตัวเดิมนะครับตัว ID น้องเบสนะครับเนี่ย ไก่ดูไบเนี่ยตัวเดิมนะครับตัว ID น้องเบสนะครับตัวเดียวกันเลยโอ้โหเดี๋ยวคราวนี้น้องเบสเติมให้น้อยลงเลยมาคราวนี้เราจะมาดูกันครับว่าไททันเอเลนเนี่ยมันจะออกไหมนะครับเพิ่มโอกาสแจ็คพอตสูงสุด 500% โอ้โหมากกว่าเดิมอีกไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า550เอ้ย 5,500 เพชรจะได้ไหมนะครับเพิ่มโอกาสเลยปึ๊บ5ครั้งปะปานกลางไม่ต้องแจ้งแล้วครับโอ้โหไม่ออกครับเรียบร้อยไป1ทีอีกที ไม่ออกครับ เอากดไม่ติดเอ้ยไม่ออกแม่งเอ้ยลองไม่เพิ่มดิลองไม่เพิ่มดิ ปานกลางอีกแล้ว เฮ้ย เยลูไม่เหมือนเดิมแล้วคลิปนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วโอ้โหออกเร็วมากออกแล้วครับได้แล้วเว้ยโอ้หมดไปแค่1,000 เพชรเองอะน้อยเกินดวงดีเกินครับรอบนี้เยลูได้มาแล้วโอ้โห เย็ดเคเปิดเลยครับ งอได้มาแล้วโอ้โหมันไม่เหมือนไททันอะมันเหมือนชีเปลือยมากกว่า ชีเปลือยวะเนี่ยโอ้โหแม่งแบบแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยเอ้ยอ่ะบางคนเป็นแฟนไททันก็อาจจะชอบนะครับแต่ผมดูนะแต่ผมก็ไม่ได้มากมายอ่ะไม่ได้แบบอะไรมากมายแต่ดูก็สนุกดีฮะผมก็ดูเหมือนกันถ้าเอาหัวออกไปนะชีเปลือยชัดๆเลยอันเนี้ยนะว่าแบบพวกหื่นกามล่อนจ้อนไปไล่แบบไม่ใช่ไปไล่ยิงคนนะแบบไปไล่แบบเจอสาวแล้ววิ่งไล่สาวอะไรอย่างเงี้ย น่าทำเป็นคอนเทนต์เหมือนกันนะอ่ะกิจกรรมไททันก็มีอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นมิกาสะนะครับ limited ด้วยนี่มีเขียนด้วยนะเอาเรื่องน่าจะเป็นมิกาสะแหละใช่ว่าเขาไม่ได้เขียนไว้แต่ผมว่าน่าใช่แหละนะครับ 1,499 เพชรนะครับก็น้องเขาไม่ได้บอกว่าจะเอาอย่าเพิ่งไปซื้อแล้วกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมีกิจกรรมนะครับฝากน้องๆหน่อยแล้วกันมีกิจกรรมด้วยนี่นะครับกิจกรรมนี้นะครับ Payday ก็คือแบบอารมณ์มาว่ายิ่งเล่นยิ่งได้ของนะครับ15 นาทีก็เข้าไป on เกมต้อง on ในเกมนะต้องเข้าไปเล่นด้วยนะครับถ้า on หน้านี้ก็ไม่ได้นะเข้าไปนะครับก็ครบ120 นาทีนะครับก็ได้ของหมดนี่เลยนะครับนะก็เขาแจกฟรีนะอย่าลืมไปเล่นให้ครบกันด้วยล่ะแล้วก็อีกกิจกรรมนึงก็คือ top up นั่นก็คือการเติมนะครับจะได้ skin มังกรมานะครับแล้วนี่เลยมังกรสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับคือถ้าเกิดเติมใส่ตู้หรืออะไรเงี้ยเหรียญเนี่ยมันน่าจากตู้ใช่ป่ะผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะผมไม่ได้สุ่มก็เอาเหรียญตัวเนี้ยมาแลกเป็นมังกรได้เลยนะครับสัตว์เลี้ยงมังกรก็เข้ามาใหม่นะสวยงามสุดยอดมากโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้คอนเทนต์มีแต่คือย่อคลิปมันลงคลิปนี้ไว้ก่อนเพราะแบบอยากจะมาบ่นเรื่องพวก TikTok อะไรนิดๆหน่อยๆแล้วพวกก๊อปคลิปนะครับนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆส่วนเรื่องคอนเทนต์ซ้ำศพอะไรยังไงก็มียัน EP 8 แล้วนะครับแต่ว่ารอหน่อยนะครับกำลังหาวันลงอยู่นะบางทีของอะไรอัปเดตมาใหม่ผมก็ต้องลงของพวกนั้นก่อนนะครับคอนเทนต์ซ้ำศพมียาวเลยไม่ต้องกลัวนะครับส่วนแกล้งกวินก็เดี๋ยวรอคิดออกอีกทีก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบายครับ